ลกง่ายบ่ ลกง่ายบ่
อยากสิไปลกนำเพิ่นติ
ลองลกกาเบิ่งกันนะ
เว้ยเฮ็ดเป็นบ่บุนี่
ยังหาลองเบิ่ง
ป๊าดตะกร้าเบิดเลยตินี่ มึง แม่แตนสิลกกาได้บัดนี้ ถ้าเบิ่งกลับไปนี่ว่ามือพองนี่ เฮ็ดขนมบ่ได้เดะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
<laughs> หาใดจั่งได้คิด หาใดคิดจั่งจะลงขี้ตมเอา
มันล้มเป็นก็ล้มง่าย
พู้น หน้าเลาลก โอ้ มาดคือแท้ โอ้นี่ <laughs>
ลูกก้าพี่น้องเอ้ย
อุ๊ย
คือบ่
คือคือคือ อาเตบัดนี้
เตะกาทั้ง
<laughs>
เตะกาบ่เป็น
เจ้าอย่าเตะมาทางนี้
โอ้ย ตายตาย
มันลมขี้ตม แม่ อันใดจั่งสิมาเตะกาใส่เรา
โอ้ยบ่จัง
<laughs>
โอ้ย ลงง่ายอยู่เด้พี่น้องกล้ากายคนเฮ็ดบ่เป็น
โอ้ คือตัวแหละ นี่แม่แม่นี่ที่ที่นี่ยังพอไว้นี่ เอ้าเตะไปทางใดบัดนี้
โอ้ย สีเดียว เป็นตลกประการ มุนเหมือนแล้ว ลงพอมัดกัน
เป็นหยังบ่จ้า
บ่
โอ้ยเตะใส่กาบัดนี้
ว่านางลงไหนมันก็จืดเนาะ
เตะมาใส่เราอีกแล้ว
กำนั่งเด้อเด้อ
<laughs> ไม่ใช่ stand-in นะคะ แล้วล้มอีหลีเดี๋ยวว่างั้น
พี่ เปียกเบิดเอารวด
มันสิได้ย่างเมือซะบ่ โอ๊ย
พ่อแม่ที่ขอทกขาบ่ขึ้น
เออ ลกต่อ
ให้จัก ร้อยสองร้อยนะเด้อ พี่ชัย พ่อใหญ่เถิงสิมาหลก ไปลกก็ได้ดอกข่อยสิตายก่อนซะดอก
คือสิได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง บ่ไหวแล้วล่ะ แม่นบ่
นั่น
สุดไปเที่ยวมาตกกล้า
สุดมีคนเดียว
ได้สองมัด มัดละใดล่ะน่ะ มัดละห้าบาท
เอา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 สิลมอีกแล้ว